วันนี้น้ำฝนจะพามาพบกับขาหมูนะคะ ขาหมูที่หม้อใหญ่ที่สุดขาหมูเซนต์หลุยส์ที่แสนอร่อยนะคะ ดูค่ะกำลังเดือด เดือดได้ที่เลย ขาหมูหม้อใหญ่นะคะ ขาหมูเซนต์หลุยส์ น่ากินไหมคะ ดูเดือดมากเลย ห่างหายไปโดนนะคะบ่ได้ทำคลิป ว้าว น่ากินไหมคะเพื่อนๆ ดู ขาหมูเซนต์หลุยส์จ้า อร่อยที่สุดเลย อันนี้ก็จะเป็นผักนะคะ ผักของขาหมู นี่ก็จะเป็นเขียง เป็นผักเคียงนะคะ ว้าว น่ากินไหมคะ ดู น้ำส้มพริกน้ำปลา อันนี้จะเป็นไข่ยำ